สาธุ อนุโมทามิ
สาธุ
นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสาธมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญวันนี้ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้
สา
สา
ธุ
ขอเวลาสัก5 นาทีเพราะว่า ตอนนี้ก็เหลืออีก มัน 11:10 น.แล้วเหลือ50 นาทีก็จะเที่ยง ก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะต้องขอกราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของหลวงพ่อเจ้าวาดที่ท่าน เมตตาและก็ปฏิสันถานดูแลต้อนรับ แบบเกินร้อย ด้วยความ เห็นคุณค่าของบุญเห็นคุณค่าของธรรม เพราะว่าการที่เราจะได้แสดงออกหรือว่าการที่เราจะได้ประโยชน์ อันนี้เราต้องเห็นคุณค่า เราจะอยู่กับใครจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไร ถ้าเราไม่รู้จักคุณค่าสิ่งเหล่านั้น เราก็จะไม่ได้คุณค่า แต่ถ้าเรารู้จักคุณค่า เราก็จะให้ความสำคัญ ในการเป็นอยู่ในการกระทำใส่ใจดูแล อะไรที่เราสามารถที่จะ เต็มที่เต็มกำลัง เมื่อเราแบบ ให้แบบเต็มร้อย ให้แบบเต็มใจ อันนี้เป็นเหตุแหละ เมื่อเราให้แบบเต็มที่เต็มใจทำแบบเต็มกำลัง ผลก็จะเกิดขึ้น คุณค่าเราก็จะได้รับ อันนี้เป็นเรื่องอะไรที่ชัดเจนมาก แต่ถ้าเราไม่เห็นคุณค่า ไม่ใส่ใจไม่ตั้งใจ ไม่ได้เอาใจใส่ทำอะไรก็ไม่เต็มที่ เราก็จะรับผลแบบไม่เต็มที่ ถึงแม้เราจะพูดว่าเราทำ ถึงแม้เราจะโฆษณาว่าเราดี แต่ถ้าเราไม่ทำ ถ้าเราไม่ตั้งใจ การที่เราจะได้ดี หรือว่าการที่เราจะทำดีให้คนอื่นรับ รู้ยอมรับเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำอะไร ถ้าเราอยากได้คุณค่านะ ท่านจะต้องมองให้เห็นคุณค่าสิ่งเหล่านั้น ใส่ใจดูแลตั้งใจ รับผิดชอบ และก็ทำอะไรที่ให้เกิดคุณเกิดค่าได้ แล้วเราก็จะรับผลคุณค่า ที่จะย้อนกลับมาให้เราได้รับประโยชน์ ในการทำงานก็ดี ในการเป็นอยู่ร่วมกันก็ดี หรือแม้แต่ในการประพฤติในการปฏิบัติธรรม พระสงฆ์ที่ท่านเห็นคุณค่าของการธุดงค์ เห็นคุณค่าของการบวช ถ้าท่านตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย ตั้งใจในการประพฤติในการปฏิบัติ จากการที่เห็นคุณค่า ท่านก็จะได้รับคุณค่า คือได้รับความเจริญในธรรม ในพระศาสนา สามารถเจริญงอกงาม ได้คุณค่าในการบวช ได้คุณค่าในพระธรรมวินัย ที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุดคือพระนิพพาน ฉะนั้นวันนี้ฝากไว้สั้นๆว่า ท่านจะอยู่กับใคร ท่านจะอยู่ที่ไหน ท่านจะทำอะไร ถ้าท่านอยากได้คุณค่าจากสถานที่นั้น อยากได้คุณค่าจากคนที่เกี่ยวข้องผูกพัน หรือว่าจากการกระทำอะไรทุกอย่าง การที่เราจะได้มา เราต้องลงทุน การลงทุนคือการกระทำ เราต้องเห็นคุณค่า ต้องทำในสิ่งเหล่านั้น แล้วเราก็จะรับผล ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน พวกท่านทั้งหลายเห็นคุณค่าของบุญ เห็นคุณค่าของธรรม อาตมาเชื่อในคุณของพระพุทธเจ้า ว่าสิ่งที่เราทำก็จะทำให้จิตใจเราเกิดคุณค่า เกิดบุญ เกิดกุศล เกิดความเจริญงอกงามในจิตในใจของพวกเราทั้งหลาย ขอบุญกุศลอันใดที่พวกเราประพฤติปฏิบัติ ได้ส่งถึงผู้มีพระคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องผูกพัน ญาติสนิทมิตรสหาย เทวาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง ทุกท่านทุกตน ทุกท่านทุกตน ทุกจิตทุกวิญญาณ จงได้รับรู้อนุโมทนา มีส่วนในบุญกุศล และขอบุญกุศลนี้ได้ส่งถึงท่านทั้งหลาย ให้มีความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ ความรุ่งเรือง ในการดำเนินชีวิตด้วยบุญคือความดี ด้วยธรรมคือสติปัญญา นำพาให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด คือความพ้นทุกข์ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ เตรียมกรวดน้ำรับพร ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญ ตั้งจิต อธิษฐานความปรารถนาความตั้งใจที่จะให้ได้รับผลแห่งบุญ